ไปที่พักกันครับ ที่พักอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ นี่เราพักกันที่นี่ นี่ครับ ป่าโป่งเปียงครับ ชาวต่างชาติเขาก็มาชอบ ชอบมา บรรยากาศแบบนี้เหมือนกัน <laughs> ไม่มีไฟฟ้านะครับกลางคืน มีแต่โซลาร์เซลล์นะ สำหรับส่องสว่างอย่างเดียวนะครับ นะครับ ลูกชายเดินตามเขาไปนู้นเลย ค่อนข้างไกลนะ บรรยากาศรอบๆนะครับ
Sai cosa fai? Adesso vieni tu qua e mi fai una foto mentre vado di là.
<laughs> อืม ไปนู่นแล้ว นาขั้นบันไดครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีน้องหมาด้วยนะครับ โอ้โหนะครับ ประมาณ สองสามร้อยเมตรนะครับ ที่เดิน มาจากที่จอดรถนะครับ อย่าได้ลืมอะไรเลยนะฮะ งั้นต้องเดินย้อนกลับไปนะครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆ นี่นะครับ นะฮะ ไหลมาแบบนี้เลย นี่นะครับ หลังไหนเนาะ แม่ไม่ลืมอะไรแน่นะ ลืมไม่ได้เลยนะ ไกลมาก ไม่ลืมอะไรนะ <laughs> บอกก่อน ไปนู่นแล้วครับ ใช่แล้ว อ๋อ นั่นนะ เราเจอที่พักแล้ว หลังนั้น ก็ถ้าพลาดก็คือ มีมีเปียกน้ำนิดนึงนะ ถ้าพลาด เดินหัวคันนากันไปอย่างนี้เลย นะครับ นี่นะ ไม่มีไฟฟ้านะ อึ๊บ ถึงแล้ว
มันถึงก่อน
ฮะ ถึงแล้วที่พัก นะครับ
มันถึงก่อนเลย
นี่
บ้านไปทำอะไรลื่น
อันนี้เหมือน นอกกระชานด้านนอกเนาะ ถ้าแดดร่มลมตกก็ นั่งดูวิวไปนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านในครับ
โอ้ยปวดหัว
นี่ นะครับ นี่ ห้องนอนนะครับ
เช้ากินชาบู
นี่ห้องนอน
แม่ไม่ได้สั่งหมูกระทะนะแม่สั่งกับข้าว
นี่ห้องนอนก็ หน้าต่างนะครับ หน้าต่างด้านนอกนะ
โอ้ไม่มั่นคงเลย
โอเค
น้ำมันผุเหรอ
แค่นี้ก่อนเนาะ
เออมัน
ผุเหรอ